สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมกันอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้พวกเราคณะอิสระเดือนเพ็ญมามอบเสียงฮาให้กับพวกท่านอีกแล้วกลับมาเจอกันเป็นประจำความสุขและเสียงฮามีให้ทุกท่านแน่นอนนะครับวันนี้
โหตึกสูงมากเลย
ไอ้แล้วนี่ลุงมาจากไหนไปไหนไปไงมาไงเนี่ย
<laughs>
โอ้ตกใจ
มึ งจะให้กูตอบคำไหน
ลุงไปยังไงมายังไงเนี่ยเดินมาเจอผมเนี่ย
ลุงก็มาจากต่างจังหวัดแหละก็จะมาหาอะไรดูเพลิดเพลินในกรุงเทพหน่อย
ถ้าลุงจะหาความสุขมาที่กูไม่ทนถูกแล้ววันนี้ผมมีภาพยนตร์ให้ลุงดู
เสียตังค์ป่ะ
ทุกเรื่อง300 บาทเหมาดูได้ยันหว่าง
เอาให้แบงค์500ทอนมา200
ไม่มีเงินทอนเลยสิลุงลุงพอจะมีให้ผมยืม200ไหม โอเคอันนี้ผมทอนลุง200พบกับภาพยนตร์เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ อะไรลุง
อย่าเพิ่งรีบพบเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิค่าดูเท่าไหร่
เหมา300
300เอาแบงค์500ไป
แล้วผมต้องทอนลุงเท่าไหร่
200
แต่ผมไม่มีเงินทอนขอยืมลุงก่อนได้ไหม 200อ่ะแล้วผมต้องทอนลุงเท่าไหร่
เอาจัดไป 200
อ่ะนี่
แค่นี้ก็จบ
ภาพยนตร์เรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับวันนี้ ลุงชอบตลกผมชอบ ถือว่าวันนี้ลุงคือลูกค้าคนแรก
เอาหยวนๆอ่ะ
ผมให้เหมา200แล้วกัน
โอเค
นั่งเลยลุง เอาเรื่องแรกก่อนเลยไหมลุง
เอาแบบเพลินๆมันๆอะไรเงี้ย
เรื่องแรกเป็นหนังดราม่าลุง
ดราม่าเหรอ
เป็นชื่อเรื่องว่าช่างหัวมัน ชีวิตของบุรุษหนุ่มผู้นี้ช่างน่าสงสารโดนชาวบ้านชาวเมืองนินทากล่าวหาว่าร้ายต่างๆนานาหาว่าเขาอมตังเด็กพิเศษบ้างล่ะหาว่าเอาตังเด็กไปเล่นบอลบ้างล่ะแต่เขาไม่เคยสนใจเขาไม่เคยแยแสไม่ฟังคำคนไม่สนคำด่าใครจะว่าเขาชั่วเลวยังไงเขาไม่สนใจและเขาไม่รับฟังเขาก็คิดกับตัวเองเสมอว่าเขาจะไม่ฟังคำพูดใครทั้งนั้นและเขาจึงตะโกนป้องออกไปว่าช่างหัวมัน จบไปแล้วครับกับภาพยนตร์เรื่องแรกช่างหัวมันครับ
ได้กี่โลวะ
หนังเขาไม่ได้ทันดู
หนังมึงทำไมสั้นอย่างนี้วะ
มันเป็นหนังกระชับฉับไวเพราะเราเป็นหนังควบเอาเรื่องที่สองเลยดีกว่า
เรื่องแรกมึงยังไม่เคลียร์กูเลยช่างหัวมันเนี่ย
เอาหน่าแต่เรื่องสองสนุกกว่าเชื่อผมพบกับภาพยนตร์เรื่องที่สองนะครับเรื่องมันยุ่ง
เอาเว้ยสนุกแล้วละ <laughs>
ไม่รู้ว่าโชคชะตาหรือฟ้ากลั่นแกล้งทำให้เขาเป็นแบบนี้ เขาผู้มีปัญหามากมายและแล้วเขาก็หยิบมันออกมา ทำไมมันยุ่งอย่างนี้ดึงดึงดึงก็ไม่ออกกระชากก็ไม่ออกปัญหารุมเร้าเขามากมายดึงยังไงแกะยังไงยืดยังไงก็ไม่ออกเขาตัดสินใจทิ้งมันลงไป และเขาก็พูดกันว่า
ยุ่งจังยุ่งจังยุ่งจัง
จบไปแล้วครับกับภาพยนตร์เรื่องเรื่องมันยุ่งฮะ
เรื่องแรกช่างหัวมัน
ครับลุง
เรื่องที่สองมา
ว้าดึงยังไงก็ไม่ออกกระชากยังไงก็บอกทิ้งไปแล้วเขาก็พูดขึ้นว่า
ลุงลังลุงลัง
<laughs> ยุ่งจัง แต่เรื่องต่อไปผมรับประกันว่าสนุกกว่าหนังไทยแล้วนี่แหละลุงจัดให้ดูเต็มๆเลยกับภาพยนตร์เรื่องที่3แก้วขนเหล็ก
กูเริ่มรู้ละแค่ละคายแล้ว ไอ้นี่ชื่อไอ้แก้ว ขนเหล็ก ถ่ายไม่ยากเลยแก้วขนเหล็ก ช่างกล้าเล่น
ฉันมันคนจนนี่ไปที่ไหนก็มีแต่คนหัวเราะเยาะเย้ยตั้งแต่เกิดมายังไม่รู้เลยว่าชีวิตที่สุขสบายมันคืออะไรเฮ้ย ไอ้เพิ่ม
เฮ้ยไอ้นั่นจำชื่อผิดจำลังต้องเรียกไอ้แก้วเรียกไอ้เพิ่ม มันจะไปยังไงวะ พลาดแล้วไอ้นั่นพลาดแล้ว
อะไรของมึงสายป่านนี้แล้วอ่ะ
วันนี้ผมรู้สึกไม่สบายครับผมทำงานไม่ไหวผมขนอะไรไม่ได้แล้วครับ
แล้วก็ไม่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูขนเอง
ขอบคุณมากๆนะครับเฮียแก้ว
ไป
ผ่านไปครับกับภาพยนตร์เรื่องแก้วขนเหล็ก
อะไรวะแทงเพิ่มแม่งออกแก้วเฉยเลย
ชอบไหมลุงชอบไหม
ชอบชอบ
โอเคเดี๋ยวผมมีอีกเรื่องให้ลุงดู เรื่องนี้เป็นหนังทันสมัยภาคต่อของแฟรนไชส์หนังร้อยล้านพบกับภาพยนตร์เรื่องเจ๊แต๋วลืมลัง
เดี๋ยวต้องถือลังออกมากูว่าแล้วเดี๋ยวต้องถือลังออกมา
ดูไปก่อนนะดูไปก่อน
เป๊ะ
เบื่อมากเลยลูกชายเสื้อคอยออกเที่ยวทุกวันไม่ไปไหนนะบางช่องไม่เคยกลับเลยนะปีกทิ้งปีกไว้ ไม่ถามเลยกูก็เลยต้องบอก
ทำไมมึงไม่ร้องอ่ะ
มังลาบอยู่ เป็นลูกปีกเอาไปเลี้ยงหมู
ให้หมูกิน
หมูที่บ้านกินลูกปีก
มึงก็บ้าแล้ว
ไปเลี้ยงวันเนี้ยเดี๋ยวเชนะจะไปตามมาโคยให้มังมาช่วยแม่เลี้ยงปีก
อ๋อ เดี๋ยว ไปตามลูกชาย
ใช่
เอาลังไปด้วย เอาลังไปด้วย
ขอบคุณมากที่เตือน
เดี๋ยวจะลืม
เฮียอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเจ๊กลับมานะพอเจ๊กลับมาปั๊บเดี๋ยวกลับมาเอาแป๊บเดียวเดี๋ยวไปตามลูกชายก่อน
จะได้เป็นเจ๊แต๋วลืมลัง เดี๋ยว มึงไม่ต้องไปไหนแล้ว
แล้วกูจะจบยังไงล่ะกูไป
ก็แล้วแต่มึงไงกันมึงลืมลัง
ขัดจังหวะสักครู่ครับคุณลุงฮะ
ทำไม
เรามีภาพยนตร์ตัวอย่างให้ท่านดูฮะ
ไม่ดูกูจะดูอีแต๋วลืมลัง
ดูสักหน่อยเนี่ยถือว่าเป็นการโปรโมทภาพยนตร์ตัวอย่างจากฮ่องกง
กูอยากดูเรื่องนี้ให้จบว่ามันจะจบยังไง
เอาแต่เรื่องนี้สนุกกว่านะโจหวนฟ้าแสดงนำ
เฮ้ยมึงฉายมึงฉายไปเถอะ
พบกับภาพยนตร์ตัวอย่างครับโหดเลวดี ผู้ชายได้ขึ้นชื่อว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์ ฆ่าได้อย่าไม่ได้เขาหันซ้าย ยังไม่เจอใครและเขาก็หันขวา นั่นไงไอ้ศัตรูตัวฉกาจอยู่นี่เขาจึงจัดการมันทันที
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
ฆ่ามัน เอาให้ตาย
อย่าทำเขาอย่าทำเขา
ฆ่ามัน เอาให้ตาย
อย่าทำเขา อย่าทำเขา
ผ่านไปครับกับภาพยนตร์เรื่องโหดเลวดี ไหวไหมครับ
เมื่อกี้เรื่องอะไรนะ
ตะกี้หนังฮ่องกงโหดเลวดี
โหดเลวดีมันโหดเลวดียังไงวะ
ไอตัวแรกออกมามันพูดว่าไง
ฆ่ามัน
โหดไหมไอตัวที่สองพูดว่าไง
เอามันให้ตาย
เลวสุดขั้วไอตัวที่สามพูดว่าไง
อย่าทำเขาอย่าทำเขา
พอพระแห่งวงการร่วมกันโหดเลวดี ตัว ชอบไหม
ชอบเรื่องนี้ฉายอีกรอบได้ไหม
จะดูอีกรอบ
เจ๊ยาปีกมังจะตายแล้วอ่ะ
ยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วมึงเอาไปให้หมูกินไม่เหรอ มึงจะกังวลอะไรอ่ะ
พบกับภาพยนตร์ตัวอย่างโหดเลวดี แก๊งมังกรของเราไม่ยอมให้ใครมาหยามได้วันนี้เขาได้รับคำสั่งจากนายใหญ่ให้มาจัดการศัตรูตัวฉกาจเขาหันซ้าย ยังไม่เจอใครและแล้วเขาก็หันขวา นั่นไงศัตรูตัวฉกาจของเขาถึงเข้าไปจัดการมันทันที
อย่าทำเขา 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 อย่าไอ้ใจร้าย
อย่าทำเขา จบไปแล้วจากภาพยนตร์เรื่องปิดบัญชีโหด <laughs> อย่าทำเขาอย่าทำเขา ตัวดี ไอ้โหดไอ้เลว <laughs> ไปไหนอีแจ๋ว เอาลังไปด้วย
จบแล้วจากภาพยนตร์เรื่องอีแต๋วไม่เคยลืมลัง
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราอิสระเดือนเพ็ญนะครับขอลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี